ตอนที่ สองร้อยหกสิบหก ไฟนรกในเมืองร้าง สายเลือดและพันธมิตรชั่วคราว เสียงกรีดร้องวิปลาสของฮาวเลอร์ คลอระเบิดก้องไปทั่วเมืองร้าง เงามืดพุ่งออกจากตึกพังทลายราวคลื่นปีศาจ พวกมันกระโจนเข้าหากลุ่มผู้วิวัฒนาการหกชีวิตที่เพิ่งลุกขึ้นจับอาวุธ ดวงตาแดงฉานสะท้อนแสงไฟราวประกายโลหิต ป้องกันวงกลาง อย่าแตกกระจาย เสียงชายร่างสูงที่เหมือนหัวหน้ากลุ่มตะโกนสั่ง เสียงเข้มเต็มไปด้วยความเคยชินจากการผ่านศึก เขากวาดดาบยาวขึ้นรับกรงเล็บของฮาวเลอร์ คลอตัวแรกที่พุ่งใส่ เสียงโลหะปะทะดังแหลมก่อนร่างนั้นกระเด็นไปกระแทกกำแพง แต่ทันทีอีกสามตัวก็ถมใส่จากด้านข้าง พวกมันเร็วเกินไป ผู้หญิงเพียงหนึ่งเดียวในกลุ่มกรีดร้อง มือสั่นขณะง้างหน้าไม้ยิงลูกธนูแสงพุ่งออกไปฝังที่กะโหลกของปีศาจตัวหนึ่ง ทว่ามันยังไม่ตายกลับกระโจนใส่เธอพร้อมเสียงหัวเราะแหลมเล็ก กาก ในเงามืดหลังซากรถ เรนสังเกตทุกการเคลื่อนไหวด้วยสายตาคมกริบ แสงไฟสะท้อนในดวงตาเขาราวเปลวเพลิงที่ซ่อนความเย็นเยียบ เขาคำรามต่ำในลำคอก่อนเอ่ยกับริกโดยไม่ละสายตาจากสนามสังหาร ถ้าเราปล่อยไว้พวกมันจะตายหมดแล้วเราจะเสียข้อมูล ริกสยะยิ้มเผยฟันขาวแหลมคมเหมือนสัตว์นักล่า งั้น สนุกหน่อยก็แล้วกัน ทันใดนั้น เสียง ฟืบ ดังพร้อมเงาร่างของเรนที่หายไปจากที่ซ่อนราวสายลมพัด ริกคำรามลั่นก่อนพุ่งตามราวยักษ์โลหะที่ถล่มพื้นจนฝุ่นคลุ้ง ตึง เสียงโลหะกระแทกกระดูกดังสะท้าน ฮาวเลอร์ คลอที่กำลังจะขย้ำผู้หญิงคนนั้นถูกแรงถีบอันมหาศาลของริกเตะจนปลิวกระแทกตึกจนผนังพังยับ เสียงแตกหักของกระดูกดังตามมา ใคร หัวหน้ากลุ่มชะงักตาค้างเมื่อเห็นร่างสูงใหญ่ที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อยืนขวางสายตาเหมือนภูเขาเคลื่อนที่ ริกยกดาบเขี้ยวขาวขึ้นสะบัดเลือด เสียงหัวเราะต่ำดังลอดไรฟัน คิดว่าเจอกันในนรกพอดีแฮะ ชัวเสียงเฉือนของดาบอีกด้านดังขึ้นพร้อมศีรษะฮาวเลอร์ คลอกลิ้งลงกับพื้น เลือดดำพุ่งสาดเหมือนน้ำพุเรนปรากฏเบื้องหน้าฝูงมอนสเตอร์อีกฝั่ง ดาบปีกเหล็กในมือส่องประกายแสงฟ้าจางๆที่ดูเย็นยิ่งกว่าน้ำแข็งเสียงเขาดังชัดเจนเหนือเสียงกรีดร้อง เก็บพวกมันให้หมด การสังหารเริ่มต้นขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ฝูงฮาวเลอร์ คลอสิบกว่าตัวกรูเข้าหาสองร่างใหม่ที่เพิ่งก้าวเข้าสมรภูมิ เสียงกรงเล็บเสียดอากาศดังแหลม เรนพุ่งทะยานราวสายลมดาบในมือแหวกกลางความมืด ฟาด แรงปะทะส่งร่างปีศาจขาดสองท่อนในเสี้ยววินาที เลือดดำกระเด็นเคลือบพื้นเหมือนผืนพรมแห่งนรก ริกใช้พละกำลังมหาศาลกวาดดาบเป็นเส้นโค้งเพียงครั้งเดียว ฮาวเลอร์ คลอสามตัวปลิวกระแทกตึกเสียงดังสนั่นซากคอนกรีตถล่มตามลงมาฝุ่นควันปกคลุมราวหมอกมรณะ หัวหน้ากลุ่มผู้รอดชีวิตมองภาพตรงหน้าด้วยสายตาตกตะลึง ดวงตาเบิกกว้าง สองคนนั้นไม่ใช่ธรรมดา ร่างของเรนที่ฟันฉับด้วยท่วงท่าที่เย็นเฉียบ และร่างมหึมาของริกที่สังหารอย่างป่าเถื่อนเหมือนสัตว์เทพ นักรบ มันต่างจากผู้วิวัฒนาการทุกคนที่เขาเคยเห็น ฆ่ามันให้หมด เสียงริกคำรามราวสัตว์ป่ากึกก้อง ก่อนเสียงกรีดร้องสุดท้ายของฮาวเลอร์ คลอถูกกลืนไปในคมดาบและไฟที่ลุกไหม้จากกองเพลิงที่ลามไปทั่ว ระบบแจ้งเตือน ฮาวเลอร์ คลอ สิบเจ็ด ตัวถูกสังหาร ได้รับ คริสตัลวิวัฒนาการระดับสูงปนเปื้อน สิบเจ็ด ชิ้น ตราอัญเชิญฮาวเลอร์ คลอ drop สาม ชิ้น การต่อสู้จบลงพร้อมกลิ่นคาวเลือดปกคลุมทั่วบริเวณ เรนปัดเลือดออกจากดาบอย่างนิ่งสงบ ดวงตาเย็นเยียบก่อนหันไปสบตากับหัวหน้ากลุ่มนั้นโดยตรง แสงไฟที่สะท้อนในดวงตาของเขาทำให้คนผู้นั้นถึงกับชะงัก รู้สึกเหมือนกำลังจ้องตาอสูรที่ซ่อนรอยยิ้มไว้หลังหน้ากากมนุษย์ เจ้ามาจากที่ไหน ชายคนนั้นถามเสียงแผ่วเหมือนถูกบีบคอ เรนเพียงยกยิ้มจางๆ ที่ที่พวกเจ้าไม่อยากรู้หรอก และในเงามืดหลังซากตึก มีดวงตาสีแดงนับร้อยคู่อีกครั้งที่จ้องมอง ทั้งเสียงลมหายใจแผ่วต่ำจากสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์กำลังกระซิบ เกมล่าเพิ่งเริ่มต้น ตอนที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด เงื่อนงำแห่งเมืองร้าง ไฟจากซากตึกยังลุกโชติช่วง แสงส้มของเปลวเพลิงส่องสะท้อนกับเลือดสีดำที่ปกคลุมพื้นเหมือนผืนผ้าปูแห่งนรก กลิ่นคาวคลักเคล้ากับกลิ่นควันจนบรรยากาศรอบตัวเหมือนขุมนรกที่ไร้เสียงชีวิต เรนยืนสงบดาบปีกเหล็กในมือสะบัดเลือดออกจนหยดสุดท้าย เสียงกรีดร้องของฮาวเลอร์ คลอจางหายไป มีเพียงเสียงไฟลุกพรึบพรูและเสียงลมหายใจเหนื่อยหอบของกลุ่มผู้รอดชีวิตหกชีวิตที่ยืนตัวสั่นอยู่ด้านหลัง หัวหน้ากลุ่มคนนั้นค่อยๆก้าวออกมาเขาสวมเกราะดัดแปลงจากเศษโลหะใบหน้าคล้ำเต็มไปด้วยแผลเป็นดวงตาคมจับจ้องเรนและริกที่ยืนตระหง่านราวนักล่าเหนือชั้น ขอบคุณที่ช่วย เขากล่าวเสียงต่ำระวังตัวแม้ในคำขอบคุณนั้นดวงตาของเขายังคงแฝงความสงสัยและระแวง เรนยกสายตาขึ้นมองเพียงแวบเดียวก่อนเอ่ยเสียงเรียบ ไม่ต้องขอบคุณเราไม่ได้ช่วยเพราะใจบุญ ริกหัวเราะต่ำพลางยกดาบพาดบ่าเสียงของเขาแฝงแรงกดดันจนกลุ่มนั้นต้องขยับถอยครึ่งก้าว ถ้าไม่ช่วยพวกเจ้าได้กลายเป็นอาหารของพวกมันไปแล้ว ชายหัวหน้ากำมือแน่นไม่ตอบโต้แต่สายตาเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อยจากความหวาดกลัวเป็นความตื่นตัวเต็มที่ เขากวาดตามองเรนกับริกตั้งแต่หัวจรดเท้าก่อนเอ่ยเสียงช้าๆ พวกเจ้าไม่ใช่คนธรรมดาและไม่ใช่คนจากที่นี่ เรนยิ้มมุมปากย่างก้าวเข้าหาเขาทีละก้าวเงาของเรนทอดยาวในแสงไฟราวอสูรในร่างมนุษย์ ถูกครึ่งหนึ่ง แต่เราต้องการคำตอบ เสียงดาบถูกเก็บเข้าฝักดัง ฉับ ก่อนเรนหยุดตรงหน้าอีกฝ่ายดวงตาคมกริบจ้องลึกจนหัวหน้ากลุ่มนั้นรู้สึกเหมือนกำลังถูกแหวกอ่านความคิด บอกมา เมืองนี้เคยเป็นอะไรกันแน่ทำไมถึงกลายเป็นรังปีศาจ ความเงียบกดทับอยู่ครู่หนึ่งจนผู้หญิงในกลุ่มที่เพิ่งผ่านความตายมากับมืออดไม่ได้จะเอ่ยเสียงสั่น มันเคยเป็นเมืองที่รุ่งเรืองที่สุดในเขตนี้ เป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีการวิวัฒนาการ พวกเขา ทดลองบางอย่างกับพลังจากมิติอื่น เรนหรี่ตาลงความเย็นแล่นผ่านสันหลังเหมือนเศษน้ำแข็ง ทดลอง เปิดทางมิติ หัวหน้ากลุ่มพยักหน้าช้าช้าน้ำเสียงหนักราวก้อนหิน ใช่และวันหนึ่ง มันก็เกิดขึ้นประตูที่ไม่ควรเปิดถูกบังคับเปิดออก บางสิ่งจากนอกโลกใบนี้ไหลเข้ามา เปลี่ยนทุกอย่างที่นี่ให้กลายเป็นขุมนรก ริกกัดฟันแน่นดวงตาเป็นประกายดุราวสัตว์ร้าย ไอ้พวกบ้า เสียงของหัวหน้ากลุ่มยังคงแผ่วต่ำ แต่เต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนที่บ่งบอกถึงความกลัวที่ฝังลึก ตอนนี้สิ่งที่เหลืออยู่ในเมืองนี้ไม่ใช่แค่ฮาวเลอร์ คลอ แต่คือผู้ทดลองบางส่วนที่รอดมาได้ ในสภาพที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่ บรรยากาศรอบตัวเหมือนถูกกดทับด้วยมือของปีศาจ ความเงียบหนาหนักจนแม้ไฟที่ลุกอยู่ก็ไม่อาจทำให้มันอุ่นขึ้นได้ เรนชำเลืองตามองซากตึกสูงสุดที่ตั้งตระหง่านกลางเมือง ด้านบนเหมือนมีแสงบางอย่างส่องแวบในความมืด หอคอยนั่น ใช่จุดเริ่มต้นของทุกอย่าง หัวหน้ากลุ่มเงยหน้ามองตามช้าๆ แววตาเขามีทั้งความหวาดกลัวและความเกลียดชัง ใช่ และยังมีสิ่งหนึ่งที่ระบบเรียกว่า หัวใจวิวัฒนาการปนเปื้อน อยู่ที่นั่นใครได้มัน จะเปลี่ยนชะตาของตัวเองตลอดกาล เสียงลมพัดกรีดผิวตึกทำให้ฝุ่นละอองปลิวขึ้นคล้ายควันดำ เรนหลับตาครู่หนึ่งก่อนลืมขึ้นอีกครั้ง สายตาของเขาเย็นเยียบราวใบมีดที่พร้อมเฉือนทุกสิ่ง งั้น ก็ถึงเวลาขึ้นไปเอาสิ่งนั้นมา หัวหน้ากลุ่มตกใจสีหน้าเขาซีดเผือด เจ้าไม่เข้าใจ บนหอคอยนั้นมีบางสิ่งที่แม้พวกมอนสเตอร์ยังไม่กล้าเข้าใกล้ เราจะไป เรนตัดบทเสียงเรียบดวงตาแข็งกร้าวพร้อมรังสีอำมหิตที่ทำให้ผู้พูดเงียบเสียงทันที ริกหัวเราะหึในลำคอพลางยกดาบขึ้นพาดบ่า แล้วเจ้าจะตามมาหรือจะตายอยู่ตรงนี้ บรรยากาศเหมือนถูกดึงเข้าสู่ขอบเหวของความตาย ทุกคนรู้ดีว่าการปีนขึ้นหอคอยกลางเมืองร้าง คือการเดินเข้าสู่เขตต้องห้ามที่แม้ปีศาจยังหลบเลี่ยง แต่สำหรับเรน นี่คือเส้นทางเดียวที่จะไขความจริง และเปิดประตูสู่พลังที่ไม่มีขีดจำกัด ตอนที่ สองร้อยหกสิบแปด หอคอยแห่งเงามรณะ ผู้ทดลองที่ไม่ตาย เสียงก้าวเท้าของเรนกับริกดังก้องบนถนนที่ปกคลุมด้วยซากปรัก เศษกระจกและโครงเหล็กหักพังสะท้อนแสงไฟที่ยังลุกโชนอยู่เบื้องหลัง พวกเขาก้าวไปอย่างเงียบงันสู่หอคอยสูงเสียดฟ้าที่ตั้งตระหง่านกลางเมืองร้าง มันเหมือนเสาแห่งบาปที่แทงทะลุท้องฟ้ามน ท้องฟ้าเหนือศีรษะปกคลุมด้วยหมอกสีดำปนแดง เหมือนเลือดและเถ้าถ่านรวมกันกลิ่นเน่าที่ไม่อาจบรรยายได้ลอยมาตามสายลม ความหนาวเย็นเหมือนความตายซึมเข้าสู่กระดูก กลุ่มผู้รอดชีวิตเดินตามมาห่างๆด้วยความลังเลดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยทั้งความหวังและความหวาดกลัว ความจริงที่หัวหน้ากลุ่มบอกเมื่อครู่ยังดังก้องในหัวของทุกคน หัวใจวิวัฒนาการปนเปื้อน คือรางวัลสูงสุดและคำสาปที่ไม่มีทางถอดได้ เมื่อถึงเชิงหอคอย ตึกสูงตระหง่านปกคลุมด้วยเถาวัลย์สีดำและรอยปนเปื้อนของพลังมืดที่คืบคลานไปทั่วโครงสร้าง ประตูทางเข้าถูกฉีกออกเหมือนสัตว์ยักษ์ขย้ำ แผ่นเหล็กบิดงอจนเสียรูปข้างในมืดสนิทมีเพียงแสงไฟสีแดงหม่นส่องลอดออกมาจากรอยแตกของผนังราวดวงตาปีศาจ เรนหยุดยืนกลางซากประตูดวงตาเย็นเยียบจับจ้องไปยังเงามืดเบื้องหน้า ลมหายใจของเขาสงบจนผิดปกติ มันไม่ใช่แค่ตึก ริกก้าวมาข้างๆยกดาบเขี้ยวขาวขึ้นพาดบ่า กลิ่นเหม็นนี่ ไม่ใช่เลือดมอนสเตอร์ธรรมดา ระบบแจ้งเตือน พื้นที่ต้องห้าม เขตทดลองมิติ ศูนย์หนึ่ง ความเสี่ยง ขั้นสูง คำเตือน การเข้าสู่ชั้นในอาจกระตุ้น ตัวแปรวิวัฒนาการ ระดับสูง เสียงแจ้งเตือนจางหายไปพร้อมความเย็นที่ปกคลุมร่างทั้งสอง เรนเพียงยิ้มบางราวกับรอคอยมานาน ไปกันเถอะ ภายในชั้นแรกของหอคอย ประตูเหล็กที่ถูกฉีกเปิดเหมือนขากรรไกรสัตว์เผยให้เห็นทางเดินมืดสนิท ผนังปกคลุมด้วยรอยคราบดำและเนื้อเยื่อที่ดูเหมือน เนื้อมนุษย์มีกลิ่นเหม็นคลุ้งราวซากศพที่หมักหมมมานับปี เสียงหยดน้ำดังติ๋ง ติ๋ง ก้องสะท้อนคล้ายเสียงหยดเลือด ทุกก้าวที่เหยียบเสียงเหมือนเดินบนเนื้อหนังดัง หนึบ หนัก ทำให้ผู้รอดชีวิตบางคนเริ่มตัวสั่นอย่างเห็นได้ชัด ริกขยับมือจับดาบแน่นสายตาดุจสัตว์ป่าที่กำลังตื่นกลิ่นเลือด เหมือนซากศพหลอมรวมกับผนัง เรนเงยหน้ามองตัวอักษรซีดจางบนป้ายผนังที่ยังเหลือสภาพบางส่วน ศูนย์วิจัยวิวัฒนาการมิติเขตห่วงห้าม เขายิ้มเย็น ที่นี่คือรากเหง้าของทุกความบ้าคลั่ง ทันใดนั้น เสียงลากโลหะขูดพื้นดังแผ่วเบา ครืด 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 เงาดำโผล่ออกจากทางเดินด้านใน ร่างสูงโปร่งผิดสัดส่วนแขนยาวจนเกือบลากพื้นเนื้อหนังฉีกขาดจนเห็นกระดูกแต่ที่สยองยิ่งกว่าคือ ดวงตาหลายคู่ที่ปะปนอยู่ตามลำตัว และปากที่ผ่ากว้างตั้งแต่คางถึงท้ายทอย เสียงหัวเราะต่ำแหบแห้งเล็ดลอดออกมา ฮะ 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 ระบบแจ้งเตือน พบ ผู้ทดลองกลายพันธุ์ ระดับ ปนเปื้อนขั้นสูง คุณสมบัติ กึ่งอมตะ หัวหน้ากลุ่มผู้รอดชีวิตหน้าถอดสีทันที พระเจ้ามันยังอยู่ เรนยกดาบปีกเหล็กขึ้นช้าช้าดวงตาของเขามีเพียงความเย็นเยียบปนประกายคาดเดาไม่ได้ ริก ริกยิ้มเผยฟันขาวราวสัตว์ป่า ฆ่ามัน เรนตอบสั้นเพียงคำเดียว ฆ่า เสียงคำรามกึกก้องดังสะเทือนหอคอย กราก ร่างอสุรกายพุ่งเข้าหาพร้อมแขนยาวฉีกอากาศเป็นเสียงหวีดสูง ขณะที่เรนทะยานขึ้นพร้อมคมดาบที่แหวกความมืดออกเป็นเส้นแสงราวสายฟ้าฟาด ตอนที่ สองร้อยหกสิบเก้า การทดลองนรก เลือดเนื้อและความลับของผู้ที่ไม่ตาย เสียงโหยหวนกึกก้องสะท้อนภายในหอคอยราวเสียงร่ำไห้ของวิญญาณพันร่าง ผนังเนื้อที่สั่นไหวเหมือนมีชีวิตตอบสนองต่อเสียงกรีดร้องนั้น ขณะที่ผู้ทดลองกลายพันธุ์กระโจนจากเงามืดแขนยาวเหยียดออกเหมือนแส้เหล็ก มันฟาดกวาดเป็นวงกว้างจนเศษผนังพุ่งกระจาย ระวัง หัวหน้ากลุ่มผู้รอดชีวิตตะโกนสุดเสียงก่อนหมอบต่ำ แต่สายตาของเรนกับริกกลับไม่สะทกสะท้านแม้เศษโลหะจะเฉียดข้างแก้ม เรนทะยานขึ้นสูงราวเหยี่ยวดาบปีกเหล็กสะบัดจนเกิดเสียงฟิ้วสายลมที่ตามมาคมกริบราวใบมีดผนังเนื้อที่มันผ่านถึงกับฉีกเป็นรอยยาวจนของเหลว สีดำทะลักออกมา ชัวแขนหนึ่งของอสุรกายถูกตัดขาดเลือดข้นหนืดสีดำกระเด็นราวน้ำหมึกที่กำลังเดือด แต่แทนที่จะกรีดร้องด้วยความเจ็บ มันกลับหัวเราะ เสียงต่ำลากยาวเหมือนปีศาจเย้ยหยัน ฮะ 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 เพิ่ม อีก ริกตวัดดาบเขี้ยวขาวฟาดฉับกลางลำตัว มวลกล้ามเนื้อกับกระดูกปนกันกระจาย แต่มันยังไม่หยุดเคลื่อนไหวกลับฝืนร่างติดกันอีกครั้งเหมือนเนื้อเหลวไหลกลับเข้าหากันด้วยแรงที่มองไม่เห็น ระบบแจ้งเตือน ผู้ทดลองกลายพันธุ์คุณสมบัติ ฟื้นฟูไม่สมบูรณ์ฆ่าได้ด้วย การทำลาย แกนวิวัฒนาการ ภายในร่าง เรนแค่นเสียงเบาๆขณะถอยมาหนึ่งก้าวดวงตาของเขาจับจ้องร่างอสุรกายที่กำลังสั่นเหมือนเดือดพล่าน มันไม่ใช่สัตว์ แต่มนุษย์ในอดีตที่ถูกฉีดสารทดลองจากพลังต่างมิติ จนวิญญาณและร่างกายบิดเบี้ยวกลายเป็นสิ่งนี้ ริก เรนเอ่ยเสียงต่ำที่เต็มไปด้วยแรงอาฆาต มันเคยเป็นคน ริกหัวเราะอย่างเหี้ยมเกรียมขณะบิดคอดังกรอบแกบ ก็ไม่ใช่แล้ว เสียงโลหะเสียดสีกับพื้นดังขึ้นเมื่อริกกระชับดาบ และร่างมหึมาของเขาก้าวพุ่งไปข้างหน้าราวภูเขาเคลื่อนที่ เขาฟาดดาบแนวขวางเต็มแรงจนเกิดเสียง ตึง พื้นหอคอยแตกเป็นรอยแยก แต่ร่างผู้ทดลองกลับยิ้มด้วยปากที่ฉีกจนถึงท้ายทอย ดวงตาหลายคู่ที่ฝังทั่วตัวส่องประกายวิปลาส ทันใดนั้นมันกางแขนที่แตกเป็นเส้นเนื้อยาวนับสิบออกจากลำตัว ปลายเส้นเนื้อแปรสภาพเป็นใบมีดสีดำแหลมคม ก่อนพุ่งเข้าราวพายุมีชีวิต กราก เรนก้าวเท้าข้างหนึ่งก่อนพุ่งทะลวงสวนเข้าไปตรงกลางพายุมีด สายตาคมกริบกว่าดาบเขาสะบัดคมโลหะปีกเหล็กเป็นเส้นโค้งที่แหวกบนเนื้อราวตัดผืนผ้า เส้นเลือดและอวัยวะสาดกระจายพร้อมเสียงฉีกขาดอันสยดสยอง ขณะนั้นเองเรนเห็นประกายสีเงินเล็กๆแวบอยู่ภายในช่องอกของมัน แกนวิวัฒนาการ เจอแล้ว เขากระซิบก่อนตวัดดาบในจังหวะเดียวที่รุนแรงราวสายฟ้าฟาด ชัวคมดาบฟาดกลางลำตัวผู้ทดลองจนร่างมันแยกออก เสียงกรีดร้องแตกพร่าเหมือนกระจกแตกก้องสะท้อนทั้งหอคอย ก่อนร่างนั้นพังทลายกลายเป็นกองเนื้อเหลวเละ พร้อมของบางอย่างตกกระทบพื้นดัง เค้ง ระบบแจ้งเตือน คุณสังหาร ผู้ทดลองกลายพันธุ์ระดับปนเปื้อนขั้นสูง ได้รับ คริสตัลวิวัฒนาการระดับสูงปนเปื้อน บวกหนึ่ง ไอเทมพิเศษ แกนวิวัฒนาการระดับสูงปนเปื้อน คุณสมบัติ สามารถดูดซับเพิ่มค่าพลังหรือใช้สร้างอุปกรณ์พิเศษ กลุ่มผู้รอดชีวิตที่ยืนตัวสั่นมองภาพตรงหน้าเหมือนฝันร้าย พวกเขารู้แล้วว่าสองคนนั้นไม่ใช่แค่ผู้วิวัฒนาการธรรมดา แต่มันคืออสูรที่สวมรอยเป็นมนุษย์ เรนหยิบแกนวิวัฒนาการขึ้นมาในมือ พลันแสงสีเงินกระจายรอบตัวเสียงกระซิบประหลาดดังในหัวของเขาเหมือนเสียงจากมิติอื่น ดูดซับข้า แล้วเจ้าจะก้าวข้ามทุกขีดจำกัด ริกหันมาหัวเราะต่ำ เจ้าจะทำยังไง ใช้ตอนนี้ หรือรอ เรนเพียงยิ้มบางดวงตาเย็นเยียบส่องประกายบ้าคลั่งเล็กน้อย ยังไม่ถึงเวลา ของแบบนี้ต้องใช้ตอนที่แข็งแกร่งที่สุด ขณะทั้งคู่กำลังจะก้าวต่อเสียงบางอย่างดังขึ้นจากชั้นบน ตึก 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 ไม่ใช่เสียงสัตว์ แต่เหมือนเสียงรองเท้าหนังเดินบนเหล็ก พร้อมเสียงแหบต่ำที่ลากเป็นคำพูด เจ้ามนุษย์ยังกล้ามาที่นี่งั้นหรือ เรนกับริกหันขวับขึ้นไปมองพร้อมกัน ดวงตาเต็มไปด้วยความเย็นชา บนบันไดที่ทอดยาวขึ้นไปปรากฏร่างสูงในเสื้อคลุมสีเทาใบหน้าถูกบดบัง แต่กลิ่นอาฆาตและพลังที่ฉีกมิติออกมาทำให้ทุกคนรู้ว่า สิ่งที่รออยู่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป ตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบ นายวิจัยเงามืด ผู้ที่ทำสัญญากับต่างมิติ เสียงฝีเท้าที่ก้องสะท้อนจากบันไดเหล็กดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ตึก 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 บรรยากาศรอบตัวเย็นเยียบเหมือนอุณหภูมิลดฮวบจนถึงจุดเยือกแข็ง กลุ่มผู้รอดชีวิตที่เหลือแทบหยุดหายใจเมื่อเงาสีดำปรากฏตรงทางขึ้นชั้นสอง ร่างสูงในเสื้อคลุมสีเทาหม่นปรากฏทีละน้อย เงาใบหน้าถูกบดบังด้วยหน้ากากครึ่งซีกที่เหมือนทำจากกระดูกสัตว์ ดวงตาสีแดงเลือดฉายประกายเรืองรองเหมือนเปลวเพลิงนรกที่ลุกในความมืด ทุกก้าวที่มันก้าวลงมาผนังและพื้นเหล็กที่แตกร้าวเหมือนส่งเสียงคร่ำครวญ เจ้ามนุษย์ยังกล้ามาเหยียบแดนต้องห้ามงั้นหรือ เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงธรรมดามันแฝงแรงสั่นสะเทือนราวเสียงจากต่างมิติทำให้ผู้รอดชีวิตหูอื้อเลือดไหลออกจากรูหูโดยไม่รู้ตัว ริกขยับก้าวขึ้นหน้ายกดาบเขี้ยวขาวพาดบ่ากล้ามเนื้อตึงแน่นเต็มไปด้วยความพร้อมสังหาร นี่คือผู้ทดลองอีกตัวสินะ แต่พูดได้ เรนจ้องนิ่งสายตาคมวาวที่เต็มไปด้วยความสงสัยและระแวดระวัง เจ้าไม่ใช่มอนสเตอร์เต็มตัว ร่างนั้นหัวเราะต่ำแผ่วเหมือนเสียงเล็บขูดกระจก ถูกต้องข้าคือด็อกเตอร์หลิว หัวหน้าทีมวิจัยที่สร้างหอคอยแห่งนี้ ข้าเลือกที่จะไม่ตาย ข้าสาบานตัวต่อพลังจากต่างมิติเพื่อก้าวข้ามข้อจำกัดของมนุษย์ เมื่อสิ้นคำพูดแขนซ้ายของมันค่อยๆแปรสภาพกล้ามเนื้อบิดเบี้ยวจนกลายเป็นแขนยาวที่เต็มไปด้วยเส้นเลือดสีดำและเกล็ดแปลกประหลาดที่ส่องแสงม่วง ด้านปลายแตกออกเป็นกรงเล็บห้าแฉกเหมือนอาวุธสังหารจากขุมนรก ระบบแจ้งเตือน ตรวจพบผู้ทำสัญญามิติด็อกเตอร์หลิว ระดับปนเปื้อนสูงสุดใกล้ระดับราชา ความสามารถ การควบคุมแกนวิวัฒนาการ กายสังเวย เพิ่มพลังเมื่อสังหารสิ่งมีชีวิต ปลุกเรียกสัตว์ทดลองมิติ คำเตือน การสังหารอาจทำให้ระบบวิวัฒนาการของคุณเปลี่ยนแปลงถาวร หัวหน้ากลุ่มผู้รอดชีวิตทรุดตัวลงแทบจะทันที ความสิ้นหวังฉายชัดในดวงตา พระเจ้า มันไม่ใช่คนแล้ว ด็อกเตอร์ หลิวก้าวลงมาจนถึงพื้นเสียงกรีดร้องต่ำแผ่วดังออกมาจากเงามืดรอบตัว ก่อนที่แขนข้างนั้นจะดีดออกฟืบ กรงเล็บแหวกอากาศเฉียดหน้าของเรนเพียงเส้นผม เรนเบี่ยงตัวหลบอย่างนิ่งสงบดวงตาของเขามีเพียงความเย็นเยียบกับประกายคาดเดาไม่ได้ ทำไมยังมีสติ พวกที่กลายพันธุ์ควรเสียสำนึกไปแล้ว ด็อกเตอร์ หลิวยิ้มปากฉีกกว้างจนถึงแก้ม เพราะข้าไม่ได้สูญเสีย แต่ข้ากลืนกินสติของตัวเองจนควบคุมพลังนี้ได้ ทันใดนั้นพื้นหอคอยสั่นสะเทือนแรงคลื่น ผนังทั้งสี่ด้านปริแตกเผยให้เห็นบางสิ่งที่คลานออกมาจากรอยแยก ร่างสัตว์ทดลองหลายสิบตัว รูปร่างผิดเพี้ยนจากกฎของธรรมชาติ ดวงตาเรืองแสงเขียวหม่นพร้อมเสียงโหยหวนสยดสยอง ริกหัวเราะในลำคอเสียงต่ำจนสะท้านพื้น ดี จะได้ออกกำลังหน่อย เรนกระชับดาบปีกเหล็กในมือแสงเย็นสีน้ำเงินฉายประกายวาววับในความมืด ใบหน้าของเขาไร้ร่องรอยความหวาดหวั่น มีเพียงรอยยิ้มบางที่เหมือนนักล่าพบเหยื่อที่คู่ควร ริก ลุย เสียงคำรามของริกประสานกับเสียงกรีดร้องของมอนสเตอร์นับสิบ ก่อนทุกอย่างกลายเป็นสนามสังหารในหอคอยนรกดาบปีกเหล็กแหวกกลางความมืดเป็นเส้นโค้งราวสายฟ้า ขณะที่ดาบเขี้ยวขาวฟาดจนเศษกระดูกกับเนื้อกระจายเป็นหมอกเลือด บนบันไดที่ทอดขึ้นไปยังชั้นสูงสุดด็อกเตอร์หลิวยืนมองด้วยรอยยิ้มบ้าคลั่งเสียงหัวเราะก้องกังวาน มานี่สิมนุษย์ แล้วเจ้าจะเข้าใจว่าพลังที่แท้จริงคืออะไร